ครับตอนนี้นะครับเราอยู่ที่ภูเขาควายนะฮะแล้วก็มีน้องผู้หญิงนะฮะอ่ะน้องโม อันนี้ใช้เวลาเท่าไหร่นะตอนขึ้นวันแรก
วันแรก1 ชั่วโมง 55ค่ะ
วันแรกใช้เวลาเท่าไหร่ครับ
สูงไม่ได้สูงไม่ได้
สูงเป็น
ใช้เวลาเท่าไหร่นะ
วันแรก1 ชั่วโมง 55
1 โมง 55ระยะทางเท่าไหร่
3 โลกว่าๆค่ะ
3 โลกว่าเฮ้ย3 โลกว่าเองเหรอ
ใช่
อ๋อวันแรกเราไปถึงนั้นเองเนาะ
วันแรก
แล้วเราวันที่สองขึ้นไปที่ยอดเท่าไหร่
วันที่สอง ประมาณ9 โลกว่าๆเกือบ10 โล6 ชั่วโมงค่ะ
6 ชั่วโมงก็ต้องปีนชันขึ้นไปแล้วก็เดินเดินบนสัน อันนี้ก็รวมกับถ่ายเรื่องอะไรนะถ่ายวิวถ่ายอะไรด้วย แล้วก็วันที่สามจากแคมป์แรกไปแคมป์สองใช้เวลาเท่าไหร่ น้องก็ทำมันขึ้นไว้ นี่ครับเป็นน้องผู้หญิงที่เดินเร็วมากครับเดินเร็วมากไม่สนใจผู้ชายเลย
วันที่สอง
ที่สองเท่าไหร่
5 โล 5 4 ชั่วโมงค่ะ
5 โล 5อะไรนะ
4 ชั่วโมงค่ะ
5 โล 50ใช้เวลา4 ชั่วโมง ที่สอง แล้ววันที่สามเราไปไหนวะ
วันนี้
วันนี้ใช่ไหม
วันนี้วันสุดท้าย
วันสุดท้ายอ๋อวันที่สามอ่ะวันสุดท้ายลงมาเท่าไหร่
2 ชั่วโมง 4 นาทีค่ะ
ระยะทาง
ตีไปประมาณ5 โลอะค่ะ เพราะจับตอนเดินลงมา
ขาลงก็ลงดิ่งลงมาประมาณ6 โลได้มั้ง
ประมาณ5 โลกว่าๆ
5 โลกว่านี่6 โล
ค่ะ ค่ะทางชัน
ก็เป็นน้องคนเดียวน้องผู้หญิงคนเดียวที่ขึ้นสุดขึ้นที่เร็วที่สุดลงที่เร็วที่สุด ครับน้องก็บอกว่าธรรมดาเนาะเป็นเรื่องปกติเรา
ชิวๆค่ะเดินสวนหลังบ้าน
ถ้าหากว่าจะให้มือใหม่มาเนี่ยคิดว่ามาไหม
มือใหม่เหรอคะ
เส้นเนี้ย
ไม่นะบอกว่า
ไม่ได้มาใช่ไหม
มันเกินไป
แล้วถ้าเป็นคนที่ยังไม่เคยมาคิดว่าต้องเตรียมตัวอะไรบ้าง
เตรียมใจไหมคะพี่
เตรียมใจเป็นอย่างแรกแล้ว
เนาะแล้วก็ต้องออกกำลังกาย
อันนี้คือคนเดิน
อย่างน้อยๆคือ
แล้วนะคนที่แบบมีประสบการณ์เนาะ ของที่ต้องมีที่คิดว่าต้องมีเลยอ่ะที่นี่คืออะไรบ้าง สำหรับสาวๆนะผู้ชายไม่เป็นไรสำหรับสาว
สาวๆเหรอคะสเปรย์ดับกลิ่นตัว
เพราะว่า
มันเหนื่อยค่ะแล้วแบบกลิ่นตัวมันออก
แต่เรามีน้ำอาบตลอดนะ
ใช่ในระหว่างทาง
แล้วถ้าเป็น option ที่แบบ เกี่ยวแคมป์อะต้องมีอะไรเป็นพิเศษที่ไม่เหมือนป่าบ้านเราอะ
โมไม่แน่ใจโมไม่ค่อยเตรียมอะไรอ่ะหมายถึงแบบ option อะไรไม่ค่อยมี
เช่นแบบว่าอย่างพี่แว่นตาเพราะมันร้อน หมวกมันต้องใช้ตอนกลางแดด
ครีมกันแดดค่ะเพราะว่าวันแรกวันที่สองอะร้อนแดดมันแรง
ก็กันแดด
แต่ครีมกันแดดจำเป็น
กันแดด แล้วอ่ะสุดท้ายจะฝากอะไรถึงคนที่จะมา
ไม่ต้องมา
มาเลย
มาเลย
ภูเขาควายเดินง่าย
เดินง่ายแล้วที่เหลือ ยากหมดเลย
ที่เหลืออยาก
ยากหมดเลยครับนี่ก็น้องนะครับเนี่ยแล้วก็บรรดา วันนี้เรามา30 กว่าคนนะครับนี่ครับ นี่ก็นั่งกันแบบเป็นโรยไปแล้วครับเนี่ยหลับในเป็นหนึ่งคนแล้วครับ เดี๋ยวเอา
ได้ยินเสียงเหรอดังขนาดนี้
ได้อยู่
เริ่มจะสั่นเลย
ได้อยู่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 เดี๋ยวก็ไปใส่ลิปซิงค์เอา ครับแล้วก็ โอเคจบ สุดไม่ได้ มันไม่ใช่ตัวนี่ไง